สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะเทอมที่แล้วนะคะ老师สอนพยัญชนะกับสระหลายตัวใช่ไหมคะ แล้วเทอมนี้นะคะเราก็จะมาสอนต่อค่ะ แต่ว่าก่อนเวลาเรียนเรื่องใหม่นะคะ ขอมาทบทวนก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนสระกับพยัญชนะ อ่ะสระภาษาจีนมีหกตัวนะคะ เห็นแล้วใช่ไหม โอเค เห็นแล้วค่ะ อือหืออ่ะสระตัวที่หนึ่งสระตัวนี้พูดว่าสระอา อา อา สระอานะ โอเค ต่อไปสระวัว วัว วัว เออ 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 สามตัวนะ อา วัว เออ โอเค ต่อไปตัวนี้คือตัวสระ อี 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 อู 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 เสียงรถไฟนะ อู โอเค อู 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 โอเคนะคะ อี อู อู โอเคหกตัวนะคะ อา วัว เออ อี อู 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 โอเคค่ะอาร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงพูดว่า อา วัว เออ อี อู อูหกตัวนะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ อา วัว เออ อี อู อู โอเค ร้องเพลงอีกทีหนึ่ง อา วัว เออ อี อู อู โอเคอาสระหกตัวนะคะ อันนี้โอเคแล้วอาต่อไปถึงพยัญชนะกับเสียงนะคะ พยัญชนะกับเสียง โอเคค่ะ ภาษาจีนมีสี่เสียงนะคะ สอนไปแล้วค่ะ ภาษาจีนมีสี่เสียง เหมือนไปปีนเขานะคะ ปีนเขาก็มีสี่ชั่วโมงค่ะโอเคนี้นะ เห็นไหมหมีตัวนี้นะคะเดินตรงไป ก็คือชั่วโมงที่หนึ่งเสียงที่หนึ่งนะคะ อืมขีดขีดตรงๆขีดตรงๆอันนี้เสียงที่หนึ่งค่ะ ต่อไปพอตีเจอภูเขาแล้วขึ้นภูเขา อันนี้เสียงสองค่ะ ต่อไปถึงสู่ภูเขาอ่าบนสู่ภูเขาใช่ไหมอ่ะแล้วก็ลงขึ้นอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเสียงที่สามอ่ะต่อไปเสียงที่สี่ก็คือกลับบ้านลงภูเขา อ่ะเหมือนตัวนี้นะคะ อ่ะขับรถไปปีนเขานะคะปีนเขาจำได้ว่าส่งภูเขาโอเคปีนเขา อ่ะปีนเขานะคะที่หนึ่งคือตึงตรงไปใช่ไหมสมมติว่าเราสืพาไปปีนเขาเราสืขับรถ ขับเด็กๆขับรถนะคะเราซื้อเด็กไปกับเราซื้อนะคะเราซื้อขับรถขับรถตรงตรงตรงไปอ่ะตรงไปก็แค่นี้เอง อันนี้ขีดตรงๆนะคะเดินตรงไปอันนี้ก็คือเสียงที่หนึ่งนะคะเห็นไหมข้างบนนี้ก็คือขีดตรงๆนะคะ อันนี้อ่านว่า R R R โอเคต่อไปพอดีเจอภูเขาแล้วเห็นภูเขาก็ปีนเขาขึ้นภูเขาใช่ไหมขึ้นภูเขาอันนี้ก็คือเสียงที่สองก็ว่า อา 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 โอเคถึงถึงบนสู่ภูเขาแล้วค่ะข้างบนนะคะข้างบนภูเขาแล้วก็ลงต้องลงใช่ไหมถึงข้างบนแล้วก็ลงครึ่งอีกทีหนึ่ง ลงครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะเพราะอย่างนี้ลงครึ่งลงครึ่งภูเขาลงครึ่งนะคะ ลงครึ่งภูเขาอันนี้เสียงสามว่า อัด อัด อัดโอเค อ่ะต่อไปนะคะต้องลงภูเขากลับบ้านพูดว่าอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอเคพูดตามอีกทีหนึ่งอา อา อะ อะ อา อา อะ อะสี่เสียงนะคะ โอเคมาพูดตาม老师นะคะ อา อา อะ อะ วัว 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 เออ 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 อี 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 อู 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 อื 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 อืโอเคค่ะ เสียงเสร็จแล้วนะคะ เสียงทบทวนหมดแล้วค่ะต่อไปทำพยัญชนะ <coughs> พยัญชนะตัวที่หนึ่งนะคะตัวนี้คือ ปัว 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 โอเคมาฝึกสะกดนะปัวกับสระอาปัวอา ปา เสียงสองปัวอา ป๋า ปัวอัก ปัก ปัวอา ป้า โอเค ต่อไปตัวที่สองคือพัว พัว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  พัว พัวกับสระอีพัวอี พี พัวอี ผี พัวอีก ผิด พัวอี พี่ พี ผี ผิด พี่ โอเคพัวนะคะ อ่ะต่อไปตัวนี้คือมัว มัว มัวกับสระอาค่ะมัวอา พูดได้ไหมมัวอา มา แต่เก่งมากนะคะสะกดได้ค่ะมัวอา มา มัวอา หมา มัวอา หมัก มัวอา มา มา หมา หมัก มา โอเคค่ะ มาม่าแปลว่าคุณแม่ค่ะมาม่า โอเคค่ะตัวนี้นะคะต่อไปตัวนี้คือฟัว ฟัว ฟัวฟัว โอเคฟัวนะคะ ฟัวกับสระวัวค่ะฟัววัว ฟัว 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 โอเคสี่ตัวนะคะ ปัว ตัวนี้ปัวนะคะต่อไป พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัวโอเคพูดตามเราซื้อสี่ตัวค่ะปัว พัว มัว ฟัว ปัวพัวมัวฟัวอีกทีหนึ่ง ปัว พัว มัว ฟัวโอเคร้องเพลงว่าปัวพัว มัวฟัว เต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  เตเตเต เตเตเตเพลงนี้นะคะ ปัวพัวมัวฟัวโอเคปัวพัวมัวฟัว ปัว พัว มัว ฟัว โอเคค่ะ อันนี้สี่ตัวโอเคแล้ว อ่ะต่อไปถึงเป็น เรื่องสุดท้ายแล้วก็เรียนตัวใหม่ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมโอเค เมื่อกี้ปัวพัวมัวฟัวสี่ตัวเรียนแล้วโอเคตอนนี้คือเตอ เตอจำได้ไหมเตอนะคะเตอ เตอ เตอกับสระอาเตออา ตา เตออาตาเสียงสองเตออา ตา ตา เสียงสามเตออา ตา ตา ตาเตออาตา เตออาตา ตา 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 ตาสี่เสียงนะตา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 โอเคตาแปลว่าใหญ่ตาแปลว่าใหญ่นะคะตาโอเคตาแปลว่าใหญ่ค่ะอ่ะต่อไปตัวนี้พูดว่าเธอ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 ทอทงนะคะเธอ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 โอเคเธอกับสระอาเธออาทาเธออาทาเสียงสองเธออาถาเธออาถาเสียงสามเธออาถาเธออาถาเสียงสี่เธออาท่าเธออาท่าทาถาถาท่าโอเคอ่ะอันนี้ก็อ่านว่าถะนะคะแต่เราไม่รู้ว่าภาษาไทยมันพูดว่ายังไงค่ะพูดว่าอะไรเพราะว่าน่าจะไม่มีนะคะโอเคเธออาถะเธออาถะเธออาถาเธออาถานะคะถาเสียงที่สามเธออาถาโอเคต่อไปคือเนอเนอเนอนะคะนอหนูเนอเนอเออเนอนอหนูนะคะเนอเนอโอเคเนอกับสระอูมาเฝอนะคะเนออูนูนูเนออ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 ูนูโอเคนูนูแปลว่าผู้หญิงโอเคนูแปลว่าผู้หญิงนะคะนูนูนูแปลว่าผู้หญิงอ่ะโอเคค่ะเรียนเรื่องใหม่นะคะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะคะตัวนี้พูดว่าเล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 ลอลิงนะคะลอลิงค่ะเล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 เอเลอืมโอเคแล้วตรงกลางนี้เป็นสระอีนะคะเลอีลีเลอีหลีเลอีกหลีกเลอีลี่ลีหลีหลีลี่อ่ะโอเคค่ะอ่ะตัวนี้ก็คือเลอีหลีหลีแปลว่าสาลี่นะคะหลีหลีแปลว่าสาลี่อ่ะหลี หลี เลออีหลีเสียงที่สองนะคะ เลออี หลี หลีแปลว่าสาลี่ค่ะ หลี แล้วก็อันนี้ก็มีสี่ตัวนะคะ แล้วร้องเพลงค่ะ เตอ เธอ เนอ ต่อไปคืออะไรอะ เลอ เตอ เธอ เนอ เลอ โอเค เขียนที่นี่ก็ได้ เตอ เธอ เนอ เลอ เตอ เธอ เนอ เลอ นะคะ สี่ตัวค่ะ เตอ เธอ เนอ เลอ โอเค เอาเมื่อกี้เรียนปัว พัว มัว ฟัว ใช่ไหมคะ ปัว พัว มัว ฟัว นะคะ เมื่อกี้เราสืบทบทวนไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพยัญชนะนะคะ โอเค อีกทีหนึ่ง ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ โอเค ร้องเพลงนะคะ มาฝึกร้องเพลงด้วยค่ะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ โอเค เร็วๆนะคะ เร็วๆหน่อย ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ ได้ไหม อ่า ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ เราจะ เราจะมีเพลงนะคะ YouTube ก็มีเพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ ขอ อ่า คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอกรอบ ขอ ขอเปิด เปิดวิดีโอให้เด็กดูแล้วก็ไปฟังเพลง โอเค แล้วก็ร้องเพลงได้ แล้วก็จะจำได้ว่าพยัญชนะภาษาจีนนะคะ โอเคค่ะ อีกทีหนึ่ง ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ ตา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  ตาตาตา ตาตาตา โอเค ปัวพัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ โอเค เราจะปิดค่ะ อ่ะ ปิดมาทบทวนกับเราอีกทีหน่อย ปัว พัว มัว ฟัว เต เทเน เล โอเค เริ่มแปะตัวแล้วนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะ โอเคนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะปัวผัวมัวฟัวเตอเทเนเลโอเค จบแล้วค่ะ อ่ะโอเคนะคะอ่ะหมดเวลาพูดยังไงคะ谢谢老师老师再见ใช่ไหมจำได้ไหมคะ谢谢老师แปลว่าขอบคุณค่ะคุณครู谢谢老师อ่ะ老师再见แปลว่าบ๊ายบาย老师再见แปลว่าบ๊ายบายนะโอเคอีกทีหนึ่ง谢谢老师老师再见อือหือ再见เด็กๆค่ะ再见爸爸妈妈。